พี่บุ๊กออกจากค่ายแล้วพี่ลินคิดถึงไหม ก็ คิดถึงค่ะ เพราะว่า แก้มัน เพราะพี่บุ๊กตัวติดกับหนูตลอดเวลา ทุกคนก็รู้
แล้วลิลลี่ล่ะคะช่วงนี้ความรักเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ อยู่ช่วงนี้ความรักก็อยู่ตัวค่ะ อยู่ตัวคนเดียว ช่วงนี้ความรักอยู่ตัวค่ะ
แล้วตอนนี้ยังมีคู่จิ้นอยู่หรือเปล่าคะร้องไห้ทำไมอะคะ ร้องไห้ทำไมอะคะ ตอน <laughs> มีคู่จิ้นหรือไม่มีคู่จิ้น มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าไม่มีงานทำเนี่ย อดแน่ ถ้าไม่มีผลงาน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลงานต้องมาก่อนนะคะ Understand ดีค่ะ <laughs> พี่เจนแกงน้อง
ทุกคนได้ยินไหมคะว่าเราไม่ควรชอบผู้ชายคนเดียวกัน ทุกคนต้องมองหนูด้วยว่าหนูเป็นคนขี้เล่นหรือเปล่า หนูเป็นคนขี้เล่น หนูบอกเลย หนูชอบคนหล่อ ทุกคนจำคำนี้ไว้ว่า อาหารตากับอนาคตมันไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ คือพี่จะอธิบายว่า ก็คือคนจิ้นพี่แล้ว มันก็ไม่ควรไปจิ้นกับลิลลี่ไง
คำว่าไม่ควรจิ้นคนเดียวกับคำว่า ไม่ควรชอบคนเดียวกัน ไม่เหมือนกันค่ะ
นักเลยอ่ะลิลลี่ นี่ดีนะเขาไม่ได้แหล่อยู่ตั้งเขาแหล่นี่อายนะ
เฮ้ย ไม่เลวอ่ะตัวเดียวแกมัน ตายเลย
มันดีใจนะ
ความโป๊ะเป็นหนึ่ง ความโป๊ะยืนหนึ่ง
อ่ะพี่อยู่ดูอยู่เหรอ เอ้า เอ้า
น้องยิวเม้นอยู่ เห็นไหมฉันบอกแล้ว ยิวแคบแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะ
พี่ยูบอกว่าเสียอะไรนะ คือเขาเป็นผู้ชายไง ถ้าเขาจะชอบใครเขาควรจีบ ไม่ใช่ผู้หญิงไปจีบ พี่ยูเมนว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บอะไรอ่ะใครมดกัดหรือเปล่าไปทายาให้ไหม ตอนนี้ไม่มีคนเม้นยูเจนกับยูลี่นะมีคนเม้นยูดี้
ล่าสุดได้ช่างแต่งหน้าค่ะ
อย่า
เอา
อ้วงอ้วง
เออ
อะไร
น้องจะมีการ
เฮ้ยไม่อยากผีเกี่ยวกับลิลลี่เลยนี่ลูกอีตาย นุ่นพี่ยูบอกว่าคิดถึงนะบอกได้ไหมคิดถึงไหมบอกได้นะ เขาบอกลิลลี่หรือบอกพี่อ่ะ คิดถึงไหมบอกได้นะ คิดถึงนะ บอกได้ไหม เขาบอกใครเหรอลิลลี่
บอกพี่ที่เปล่าว่าคนเป็นอยู่
บอกดีดีโอเคค่ะ เป็นโชคดีของฟลุกและเนเงินยินดีด้วยค่ะถ้านี่คือความโชคดีของเขาพวกเรายินดีมากๆค่ะ เฮ้เม้นเรื่องเจนนี่เจนนี่รับได้อย่ามาบอกเม้นเรื่องลิลลี่บอกตัวเองไงครับคุณเจน
ไป
ลิลลี่อ่านเม้น ก่อน บอกตัวเองไงครับคุณเจนตัวเองก็คือพี่ไงเพราะว่าเราเรียกเขากับตัวเองกันน่ะ
ปังนะ
พี่อยู่ปังมาก ชีรู้เลยนะว่าเขาเลือกใคร
ใคร อยู่แป้วอยู่แป้ว
เดี๋ยว
ทีนี้ลิลลี่รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่เขาเลือกใครอ่ะทุกคนงดมิ้นยูลี่ได้แล้วไม่ชอบ น้องยังเด็ก
เออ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 
จบนะ ชัดเจนขนาดเนี้ย
อยู่ลิงเรียกว่า อยู่ลิงค่ะ
แล้วมีลิงยิวไหม
ลิงอยู่บ้านครับ
ทุกคนค่ะคือ ถ้าวันนี้หรือต่อไปนี้หนูไม่จิ้นกับใครแล้วหนูแค่อยากให้ทุกคนรักหนูมองหนูที่ผลงานไม่ใช่ว่ารักหนูที่กับการที่ต้องไปจิ้นกับใครเหมือนสมมติว่าหนูจิ้นกับคนนี้แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่จิ้นกับคนนี้แล้วทุกคนจะไม่รักหนูแล้วทุกคนจะไม่ติดตามหนูแล้วแบบนั้นหนูไม่เอาแบบนั้นได้ไหมคะหนูแค่อยากให้ทุกคนยอมรับว่าถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีคู่จิ้นแล้วทุกคนก็ยังเหมือนเดิมกับหนู
ลิลลี่ฟังพี่
ฟังค่ะ
ลิลลี่อ่ะไม่มีสิทธิ์ไปขอเขาให้รักลิลลี่เพราะการที่ถ้าลิลลี่ไม่จิ้นแล้วแล้วเขาไม่รักลิลลี่นั่นแปลว่าเขาไม่ได้รักลิลลี่ตั้งแต่แรก หนูควรอยู่เฉยๆแล้วทำงานหนูไม่ต้องอะไรเลยลูก ยิวเจนเท่านั้นอุ๊ฟ
ใช่เบื่อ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 น้อง
ใช่คู่จิ้นคือสีสันแต่ชอบน้องที่ผลงานขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ คือในส่วนของเจนนี่อ่ะไม่ว่าฟลุ๊คลี่จะจิ้นกันหรือไม่จิ้นกันคือเจนนี่ได้หมดอ่ะทุกคนเพราะถ้าจิ้นกันมันก็คือความสุขของทุกคนแต่ถ้าไม่จิ้นกันแล้วก็ทำงานต่อแค่นั้นเลยค่ะแค่นั้นเลย แต่ถ้าสมมติว่าจิ้นกัน
และถ้าถามว่า
แต่ถ้าสมมติว่าจิ้นกันแล้วมีหึงหวงมีนู่นมีเนี่ยไม่จิ้นกันดีกว่าเพราะว่าทำงานยาก กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ คือทุกคน <coughs> ฟังนะคะว่าที่เราแบบมีทุกวันนี้มันไม่ได้มีมาเพราะคู่จิ้นนะมันมีมาเพราะผลงานเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องติดตามลิลลี่ด้วยผลงานว่าน้องยังเด็กเกินที่จะทำตามทุกคนในทุกๆเรื่องอะค่ะ พี่เจนคุยกับพี่ยิวหรือเปล่าเปล่าไม่ได้คุย อ่ะเต็มฟันจ้ะ
คาดก่อนค่ะคาดไปเล่นถุงก่อน
เห็นหลายคนบอกว่าฟลุ๊คออกจากค่ายแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่รู้
รอดีกว่าค่ะรอความชัดเจนดีกว่าทุกคน ใจเย็นๆ คือทั้งลิลลี่ทั้งเจนเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนมากเวลาทำอะไรคือชัดเจนทุกคนไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเราไม่ชอบการปิดบัง แต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องรอเวลานึกออกไหมคะ พี่ยิวให้กำลังใจไป2 เม้นแล้วนะอุ้ย ขอบคุณนะคะตัวเอง
แอบคิดถึงตอนนั้นมันทุกคนล้วนจะคิดถึงความทรงจำหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนที่มีความสุขทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าถามว่าหนูคิดถึงตอนนั้นไหมหนูก็คิดถึงตอนนั้นค่ะแต่หนูก็ไม่รู้นะว่าทุกคนหมายถึงตอนไหนแต่หนูก็คิดถึงตอนนั้นเหมือนกันตอนที่หนูมีความสุข
พี่ก็คิดถึงตอนนั้นเหมือนกัน
ตอนที่ไปวังล่มเมืองค่ะที่เจนคิดถึงตอนนั้น
น้องพี่เจนก็เหมือนผมแหละครับ พี่ยูเมนเหรอ
ทำไมอ่ะ
เหมือนยังไงอะคะ ก็มีคนบอกอะลิลลี่อ่านเม้นบ้างดิ
ไหนอ่ะร้อนไม่ตันเม่นมาเร็วนะ
ทุกคนมันตาลายมากดราม่าเพราะ FC ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเอาแบบพอดีพอดี ใครจะดราม่าดราม่าก็ดราม่าไปเราทำผลงานต่อพี่ยูเมนว่าน้องพี่เจนก็เหมือนน้องผมแหละครับ อ๋อ น้องพี่เจนก็เหมือนน้องผมแหละครับ
อ๋อ
โอเคเนาะลิลลี่เนาะ ชัดเจนขนาดนี้คุณตำรวจ
ส่วนเรื่องหัวใจอีโมจิที่หนูใช้ทุกคนอย่าลืมว่าหนูสามารถใช้อีโมจิไหนก็ได้เพราะแป้นพิมพ์หนูมันมีหลายอีโมจิ หนูไม่จำเป็นต้องใช้สีม่วงตลอดไปนะทุกคนบางทีหนูก็เบื่อบ้าง
แล้วทำไมต้อง อธิบายอ่ะ คนที่เขารักเขาไม่มานั่งถามหรอกลิลลี่ ทำไมต้องอธิบายอ่ะเหนื่อยเปล่าๆฟังมั่งกันดิแรง ไม่อนุญาตให้พูดถึงบุคคลอื่นที่เป็นดราม่าแล้วนะคะไม่อนุญาตค่ะแอดมินฝากเตะออกให้หมดเลยค่ะ
ตำรวจมาปล้นหัวใจก็ไม่ได้ตำรวจมาปล้นหัวใจ อยากขับเอายาบ้าไปส่งให้คุณ <laughs> เราอยากโดนจับเราอยากเอายาบ้าขับไปส่งให้คุณ
พี่เจนมากับพี่ยูอีกไหม อะไรอ่ะ
มาว่างล้อมเมืองมาก
ถามถึงคนอื่นคิดถึงจิตใจน้องบ้าง ใช่ทุกคน เอาแบบพอดีพอดีดีกว่าค่ะ ทุกคนรักใครทุกคนก็ติดตามคนนั้นได้เลย
คิดถึงพี่ยูไหมคะพี่เจน FC ถามค่ะ
คิด นะคิดอยู่เนี่ยว่าจะพูดอะไรต่อ กำลังจะพูดอะไรต่อคิดอยู่ คือ <coughs> ทุกคนคะคือลิลลี่อ่ะสำหรับเจนคือยังเด็กนะไม่ว่าน้องจะทำอะไรอ่ะน้องก็คือยังเด็กเสมอแหละต่อให้คนบอกว่า17 ปีแล้วมึงยังบอกว่าน้องมึงยังเด็กน้องนะคือน้องก็คือน้องอยู่วันยังค่ำ เข้าใจไหมคะ ลิลลี่
คิดถึงใครไปเม้นในไลฟ์คนนั้นเลยครับ
ร้านวังร่มเมืองเป็นญาติกับแม่เฒ่าของหนู What กำลังไล่เตะครับ ขออนุญาตตาลาย คุณกาฟิลถ้าคุณคิดถึงเนคุณก็ไปเม้นเนเลยค่ะคุณต้องการอะไรคะนี่มันเจนนี่กับลิลลี่ วะพี่อาร์ตจุ๊บจุ๊บ ล่าเริงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะลิลลี่ขอบคุณสิ
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับลิลลี่ขอบคุณสิ
ขอบคุณครับ
เนี่ยส
ขอบคุณครับ
นใจแค่คอมเมนต์แบบนี้พอ เขาเนี่ย <laughs> กูเนี่ย ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะลิลลี่ ฝากบอกพี่ยูหน่อยว่าที่บ้านเล่นไพ่มาจับหน่อยที่ไหนคะไปเล่นด้วย
ไม่ค่อย อย่าโดนจับ
เราทำในสิ่งที่เราชอบนะคะลิลลี่
ครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ลิลลี่เสมอ
แจ้งพิกัดร้านวังร่มเมือง
ลิลลี่คือคนดู 6,000 8,000 อ่ะคนให้กำลังใจตั้งเยอะลิลลี่โฟกัสหน่อยโฟกัสแค่คนที่ให้กำลังใจหน่อย แจ้งพิกัดร้านวังร่มเมืองหน่อยอยู่ที่น้ำตกค่ะน้ำตกอะไรนะลิลลี่
อะไรว่าน้ำตกตัวอะไรไม่รู้นะที่น้องเช็คอิน
โตนงาช้าง
รู้ดีนักนะ
คนเม้นมีคนเม้น แล้ว คือตอนนี้มันยังมีน้องๆในค่ายอีกตั้งหลายคนเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราแบบโฟกัสผลงานดีกว่าแล้วก็ต่อให้มันเหลือแค่เจนนี่ลิลลี่อะถ้าใครจะแบบติดตามกันก็ติดตามถ้าใครจะไม่ติดตามแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะนักร้องสาวกับตำรวจโอ้โห เป็นกำลังใจให้นะ
หมู่บ้านแล้วนึ่งหมู่บ้านแล้วนึ่ง พี่เจนใกล้ลงแล้วทุกคน แต่ทุกคนต้องมาเปย์หนูต่อนะ
อีก5 นาทีพอดีวันนี้ก็แบบ ไม่ว่างอ่ะ ไลฟ์ไปจอดเลยแล้วกันนะ ลิลลี่สูง100 เซนได้ไหม
โอ้ นักคุณ
เมื่อไหร่จะพาคุณตำรวจมาเที่ยวบ้านคะเจนนี่โอ้ my god
แรงมาก
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ขอบคุณค่ะ วายช่วยที่วายเหมือนใช่
เฮ้นี่เขาบอกว่าน้องลินจบหมอเก้าจับมู่เลยหมอเก้าวันกี่ปีอ่ะ
ช่วยสิ ไปวังร่มเมืองไปกินข้าวหรือไปหาพี่ยิวไปทำงานค่ะ
ไปหาพี่ยิวค่ะ
ไปทำงาน ไปรีวิวสินค้า
ไปทำงานทุกคน
เมื่อไหร่คุณตำรวจจะมาเที่ยวบ้านโอ้โหทุกคนไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอ่ะ
ถ้าถามหนูว่าหนูจิ้นกับใครหนูบอกเลยว่าเลี้ยวเตะเติ้ลเติ้ลนี่จับหนูจิ้นกับใคร
จิ้นกับคนค่ะ
แมว